เชื่อว่าบางคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่หอมหวานกับเครื่องพกพาอย่าง Nintendo ดี เอส มันเป็นเครื่องเกมที่เจ๋งมากเลยครับ ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ปีเดียวกับเครื่องเกมสุดไฮเทคนี้ได้ถือกำเนิด เครื่องเกมอะไรมันจะมีถึง สอง หน้าจอ จอบนเนี่ยก็เหมือนกับเกมบอยปกติ แต่ที่มันพิเศษจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่จอล่างครับ ซึ่งมันจะเป็นระบบทัชสกรีน โอ้โห ถ้าถามว่าโทรศัพท์ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยังไง ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าแม่งยังเป็นปุ่มกดอยู่เลย เกมที่เล่นเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงหรอก แค่รู้สึกว่ามีเอาไว้ใช้โทรเข้าโทรออก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือส่งบลูทูธ ไม่ว่าจะเป็นหนังโป๊เกมเพลงคือได้หมดครับ นี่คือสิ่งที่หรูที่สุดเท่าที่โทรศัพท์จะทำได้นะตอนนั้นนะ สมมติว่าถ้าในยุคนั้นครับมีของสองสิ่งให้คุณเลือก ระหว่างโทรศัพท์โนเกียแบบปุ่มกดกับเครื่องเกมอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเนี่ยเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ คงไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหม แต่ถ้าถามว่าผมชอบเกมไหนมากที่สุดบนเครื่อง Nintendo ds เนี่ย ผมจะตอบว่าเกม Cooking Mama ก็มันเพลินอ่ะ มันเหมือนเป็นโลก simulator ครับในการทำอาหารนะนะ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับสำหรับตอนนั้น ผมว่าใครที่ชอบเล่นเกมแนว simulator เนี่ย น่าจะชอบเกมนี้นะครับผมว่า แล้วก็เท่าที่ผมนึกได้เนี่ยก็จะมีหนึ่งเกมครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันจะเปลี่ยน gameplay ให้สนุกยิ่งขึ้น ท้าทายมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกหลอนเป็นทวีคูณเลย และเกมนั้นจะเป็นเกมใดไปไม่ได้ นอกจากเกม Resident Evil Deadly Silence เกมนี้นะครับเป็นตัวอย่างการ port เกมที่ดีมากครับ มันไม่ใช่แค่การเอาเกมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมา port ใส่แล้วจบ แต่มันจะต้องเป็นการ port ที่สามารถดึงศักยภาพของเครื่องนั้นครับ ออกมาให้โดดเด่นมากที่สุด ถึงอย่างไรก็ตามครับ เชื่อไหมครับว่าเกมเนี่ยเป็นเกมภาคแรกเลยนะ ที่ผมได้ลองเล่นแบบจริงจัง เพราะผมคิดว่ากราฟิกของมันเนี่ยคงไม่ได้หลอนเท่ากับเครื่อง PlayStation วัน ครับ แต่ประเด็นเนี่ยมันก็ถูกตอกกลับด้วยระบบเกมแบบใหม่ ที่เรียกว่า Night Battle Mode ครับ ซึ่งมันจะเป็นระบบเกมที่ให้คุณใช้มีดสู้กับซอมบี้ โดยเราจะใช้ปากกา stylus ครับ จิ้มลงไปใน touch screen ของเรานะ เพื่อบังคับทิศทางการฟันของมีดครับ ชิบหายอะบอกเลย แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ คือถ้าเราเล่นผ่านมาได้เนี่ย บางครั้งมันก็จะ drop item ให้เรา แต่ก็อย่าคิดว่าเกมนี้มันจะใจดีกับคุณนะครับ เพราะว่าการที่เล่นโหมดนี้นะครับ มันจะเรียกได้ว่าเป็น Rebirth Mode ครับ ซึ่งโหมดเนี่ยซอมบี้มันจะเยอะกว่าโหมดคลาสสิกเป็นอย่างมากเลยนะครับ และ gameplay เนี่ยก็เปลี่ยนด้วยเช่นกันครับ บาง item เนี่ยมันก็สับเปลี่ยนที่อยู่นะ บางที่ที่เราไม่เคยไปเจอเนี่ยมันก็ได้เจอซะงั้น แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ๆให้เราได้สัมผัสด้วยครับ ซึ่งตอนที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลานานมากครับ กับแค่ item ชิ้นเดียวเอง มันลำบากมากอะ่ะ ใครที่คิดว่าตัวเองเล่นภาคหนึ่งคลาสสิกจนเซียนแล้วเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับลองภาคนี้ในโหมด Rebirth ดูครับ แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอครับสำหรับบทนี้เนี่ยก็ยังมีกล่อง puzzle ในห้อง save ด้วย แต่อันนี้เรียกได้ว่าไม่แย่เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรอยหยักในสมองให้เราซะมากกว่า และสำหรับการเปิดกล่องครับก็ง่ายมากเลย แค่เราเนี่ยสลับสีให้ตรงกัน แค่นั้นก็จบแล้วครับ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขก็คือ มันมีจำนวนรอบในการสลับครับ ไม่ใช่แค่หมุนๆให้ตรงกันเหมือนในภาค สี่ แต่พอมาในภาคนี้ครับ เราจะต้องคิดให้มากขึ้นด้วยนะทำไมตอนเด็กๆผมคิดว่ามันยากวะ ทั้งๆที่รอยหยักในสมองเนี่ยน่าจะมีมากกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำนะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่ารางวัลที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันไม่น่าดึงดูดพอ ผมเลยมองว่ามันเป็นความท้าทายซะมากกว่า อีกระบบหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำออกมาได้ดีเนี่ยก็คือระบบที่ทำให้เรามีการ interact กับอีเวนต์สำคัญต่างๆครับ ถ้าอย่างในต้นฉบับเนี่ยมันก็แค่คุยแล้วจบใช่ไหม แต่ในโหมด Rebirth ครับ เราเองเนี่ยต้องเป็นคนที่ลงมือแก้ไขปริศนาหรือว่าเล่นมินิเกมเองนะครับ ตรงเนี้ยบอกเลยว่าทำออกมาได้สร้างสรรค์มากครับ มันช่วยเพิ่ม value ให้กับเกม อาร์ อี หนึ่ง Classic ขึ้นไปอีกครับสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านกันมาเยอะแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็คือ อาร์ อี หนึ่ง แบบคลาสสิกเลยอะงั้นผมขอข้ามมาในส่วนของ gameplay แบบใหม่แบบที่ผมชอบละกันนะครับ ว่ามันมีตรงไหนบ้างในเนื้อเรื่องครับ โอเค เริ่มกันที่ฉากแรกกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นช่วงที่เราได้ Mansion Key รูปชุดเกราะมานั่นแหละ ให้เรานะครับไขเข้าไปในห้องชั้น สอง ทางฝั่งทิศตะวันออกครับ เราก็จะได้เจอกับริชาร์ดที่มีแผลจากการโดนงูกัด ตรงนี้มันจะให้เรา mouth to mouth นะครับ ดังนั้นเราต้องเป่าลมใส่ช่องไมค์ของตัวเครื่องครับ มันไม่ยากเลยครับ ก็ให้เราค่อยๆเป่าเข้าไป ถ้าเป่านานเกินเนี่ย มันจะทำให้ริชาร์ดครับอยู่ในสถานะแบบ danger ได้ และถ้าสมมติว่า danger หลาย ๆ ครั้งเนี่ยริชาร์ดก็จะตัวเย็นทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราช่วยริชาร์ดได้เนี่ย มันก็ตัวเย็นเหมือนกันครับ อ้าว เราช่วยไปทำไมเนี่ย แต่ริชาร์ดครับก็จะบอกข้อมูลกับให้เรดิโอเรามานะ แต่ยังไงก็ตามครับ มันก็อดขำไม่ได้อะทำไมจิวไม่วิ่งไปเอาเซรั่มมา แต่กลับมานั่ง mouth to mouth เนี่ย ตรงนี้ผมจะให้คะแนน สองจุดห้า เต็ม ห้า เลยนะกันนะครับ คือมันไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่จิววิ่งไปในห้องแลบที่มีเนปจูนหรือว่าพี่ปลาฉลามของเราเนี่ย คือปกติครับเราจะสามารถระบายน้ำนี้ได้เลยนะ แต่สำหรับในโหมดนี้ครับเราจะต้องปิดวาล์วของสปริงเกอร์ด้วย และสปริงเกอร์เนี่ยมันจะปล่อยสารพิษมาครับทำให้เราครับค่อนข้างมีเวลาจำกัดในการหมุน จริงๆ gameplay นี้มันก็ง่ายมากครับ แต่แค่มันหาจุดที่แบบสัมผัสให้มันถูกอะ่ะ มันยากมากครับ เพราะว่า touch screen มันยังไม่แม่นยำครับในสมัยนั้นนะนะ พอเราจับจุดได้เนี่ย ก็แค่หมุนให้ครบ สี่ จุดครับ เราก็จะสามารถระบายน้ำออกจากห้องแลบได้ แล้วก็ห้องนี้ครับ มันจะมีห้องอยู่ข้างๆใช่ไหม สำหรับใครที่จำได้ครับ หลังจากที่เราระบายน้ำไปแล้วเนี่ย คือเราจะต้องปลดล็อกห้องข้างๆด้วยไง แต่ว่าในคราวนี้ครับ เราจะต้องแก้ไขมินิเกมอีกหนึ่งอย่าง ก็คือมันจะเป็นช่องว่างครับ แล้วก็ให้เราบวกเลขให้ได้ตามที่มันกำหนด โดยให้เราใช้ตัวเลข หนึ่งถึงแปด ในการแก้ไข puzzle นี้ครับ มันก็ไม่ได้ยากครับสำหรับผมที่เป็นแบบเด็กห้องคณิตอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยสำหรับมินิเกมทั้งคู่ในห้องแลบเนี่ยก็ถือว่าเป็น gameplay ที่ช่วยส่งเสริมความลึกลับของเนื้อเรื่องในส่วนนี้ได้ดีเลยทีเดียว มินิเกมวาวเนี่ยผมจะให้ ศูนย์จุดห้า เต็ม ห้า ก็แล้วกัน เพราะว่ามันหาจุดที่หมุนอะยากเกินไป แล้วก็มินิเกมตัวเลขครับ ผมจะให้ ห้า เต็ม ห้า เลยนะ ถัดมาก็จะเป็นมินิเกมในห้องแผ่นเสียงครับ คือโดยปกติเนี่ยห้องเนี่ยจะเป็นเปียโน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจำกันได้เนี่ย ก็คือเป็นสถานที่ที่เราเจองูยักษ์เป็นครั้งสุดท้ายด้วยสำหรับมินิเกมนี้นะครับ มันจะให้เราค่อยๆหมุนแผ่นเสียง คล้ายๆกับปิดวาล์วอะแต่ว่ามันยากกว่า มันยากกว่าตรงไหนรู้ปะคือมันจะมีทำนองของเพลงครับ ถ้าเราหมุนช้าเกินไปมันก็ไม่ได้ครับ มันจะต้องหมุนแบบพอดี แล้วก็เกรดมันจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผมใช้เวลาหมุนตรงเนี้ยนานมากเลย แต่ว่าไม่นานเท่ากับวาล์วนะ สมมติว่าถ้า puzzle นี้นะครับเล่นบนเครื่อง ดี เอส เนี่ยผมจะให้เลย สอง คะแนน แต่ว่าอันที่ผมอัดมาเนี่ยก็คือเล่นในคอมนั่นเองนะครับ ก็เลยให้ไปที่ หนึ่งก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราชนะงูมาได้แล้วเนี่ย จิวก็จะกระโดดลงไปสำรวจช่องที่งูได้ถอยไว้นะครับ เราก็จะเจอกับหลุมศพครับ ตรงเนี้ยเป็นมินิเกมเหมือนกัน จะเรียกว่า Knife Game ครับ ก็คือให้วางนิ้วทั้ง ห้า ครับไว้ที่พื้น แล้วเราก็จะใช้มีดจิ้มวงสีฟ้าให้มันครบตาม stage ครับ พอเล่นครบ หก stage เนี่ย หลุมศพมันก็จะเปิดขึ้นนั่นเองสำหรับมินิเกมนี้นะครับผมให้ สองจุดห้า เต็ม ห้า ก็แล้วกัน ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงท้ายของเกมแล้วครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่เราลงไปในห้องแลบใต้ดินแล้ว โดยมินิเกมนี้นะครับมันจะอยู่ที่ห้องโปรเจคเตอร์ไอห้องที่เรารู้ความจริงนั่นแหละ โดยตรงนี้ครับเราต้องกดสวิตช์ให้ครบทั้ง ห้า เลยนะ ซึ่งมันจะมีในส่วนที่ยากครับก็คือบางสวิตช์เนี่ยเวลาเรากดลงไปแล้วครับ มันจะคืนตัวเดิมกลับมา เพราะฉะนั้นครับมินิเกมนี้จะต้องใช้ความจดจำนิดหน่อยละกันนะครับ ก็สามารถผ่านมาได้เลย ผมให้อันนี้ครับ สี่ เต็ม ห้า ไปเลยละกัน แล้วก็มาถึงมินิเกมสุดท้ายครับ ก็จะเป็นมินิเกมของห้อง Power Room ตรงนี้ครับมันจะให้เราใช้สายไฟ สอง เส้นเนี่ยในการทำให้ไฟทั้ง สาม แท่งครับอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยต้องใช้การสังเกตแล้วก็ลองขีดมั่วๆดูครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก อารมณ์ puzzle เนี่ยมันจะเหมือนใน อาร์ อี สอง Remake ส่วนตัวผมคิดว่าให้ สอง เต็ม ห้า ก็แล้วกัน ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เขาใส่มานะครับ มันทำให้ผมรู้สึกแบบอินมากขึ้นเลยนะครับสำหรับภาคนี้ ในส่วนของกราฟิกครับ มันอาจจะไม่ได้คมเท่ากับ พี หนึ่ง นะ แต่ว่าเกมนี้มันก็สามารถทำให้เราเล่น อาร์ อี หนึ่ง ที่อยู่บนเครื่องคอนโซลเนี่ยในรูปแบบพกพาได้ ในยุคนั้นผมถือว่าแบบโคตรสุดเลยอะสี่เต็มห้าครับ สรุปเลยนะ เกมภาคนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบ อาร์ อี หนึ่ง Classic เพราะว่ามันมี gameplay ที่ท้าทายมากกว่าเดิมครับ แล้วก็รวมถึง Quality of Life ใหม่ๆ เช่น เราสามารถ skip ฉากเปิดประตูได้แล้ว ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ควรมีเลย แล้วก็เนื่องจากที่มัน port ลงให้กับ Nintendo ดี เอส ครับ มันเลยทำให้จอบนของเราเนี่ย สามารถเห็น map ได้แบบเรียลไทม์เลย ตรงนี้มันก็แก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบหลงทางได้ดีเลย รวมถึงมันยังบอกสถานะต่างๆ แล้วก็จำนวนกระสุนในปืนอีกด้วย ต่อจากนี้ถ้าผมคิดว่าอยากกลับไปเล่น ไอ อี หนึ่ง แบบคลาสสิกเนี่ย ผมคงต้องเลือกเล่นภาคนี้แล้วล่ะ โอเคครับ จบสักทีหนึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าจะทำแบบบรรยายในเรื่องไปด้วย แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเนี่ย skill การพูดผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วก็การเรียบเรียงในเรื่องที่จะนำมาเสนอเนี่ย ผมว่ามันยังไม่ได้ดีพอที่จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาทำอะไรแบบนี้แทน สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูด้วยนะครับ รู้ไหมครับว่าคุณคือหนึ่งในยอดวิวของผมเลย สุดยอดมากครับ และรู้ไหมครับว่าอะไรที่มันสุดยอดมากกว่า นั่นก็คือเวลาที่เราอยู่ด้วยกันจนถึงท้ายคลิปยังไงล่ะ ก็หวังว่าในอนาคตครับ เราคงจะได้เจอกันอีกหลายครั้งแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ